วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่เอ็มคนเล่าฝันนี่
โอ้
อะวันนี้พามาดู
มาดูรถแห่เทียนนะครับทุกคน เอ้ย อันนี้มัน ใช่ไหมเขาแปลงไว้ใช่ไหมพี่ ตัวเนี้ยไดสตาร์ตัวเนี้ย
ใช่ใช่ใช่แต่ก่อนไม่มีน่าจะ
อยู่กับพี่เอ็มคนเล่าฝันพี่สวัสดี
ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ครับพี่ดูนี่อำเภออะไร
คู่ขันครับ
คูขันอำเภอคูขันนะ
โอ้
ตำบลปรือใหญ่ตรงนี้
ถังหลีดเลยอะทุกคน วันนี้อยู่สีเกตเหมือนเดิมพี่เอ็มมันนี่ทำไมมันมีลูกเตะเยอะจังเลยอะถามหน่อยได้ไหม
ก็ใช้ใช้คู่กัน ตัวนี้มันมันมันจะกดไว้อะ
ไหน อันนี้อันนี้รอบไหนนี่
รอบรอบช้า
อันนี้รอบช้า
ใช่รอบช้า
แล้วตัวนี้ล่ะ อันนี้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยรอบช้าเวลา เวลาเขาจะดึงรอบรอบเร็วปุ๊บตัวนี้มันก็กดไว้ไม่ให้สะพานมันวิ่งขึ้นสูง
อืม
นี่สามลูกเตะเลยเหรอพี่เอ็ม
สามลูกเตะแต่ว่าสองสอง
แล้วแล้วลูกเตะในเร็วอะ อันนี้เหรอ
สามสามลูกเตะสอง control
ตัวนี้เหรอ
ใช่ใช่สองสองสายพาน ตัวนี้ตัวนี้เร็ว
อ๋อ ตัวนี้เร็ว
เจ็ด
นี่
เจ็ดเท่าไหร่เจ็ด
สามลูกเตะนะ
โอ้
สามลูกเตะนี่แต่มีสอง control เกมมันมี
มีหลาย step มากครับ
control ไหนบ้างอะพี่ อันไหนอันไหน control สอง
เฮ้ยเท่อะทุกคน
อันนี้อันนี้จะมี
ไม่ได้เจอนานนะอันนี้เขากำลังแห่เทียน
มันจะมีตัวตัวดึงหนึ่งแล้วก็เวลาเขาปลดมันจะมีตัวตัวปลดไว้ไม่ให้สะพาน
นี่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  ไปแห่พรุ่งนี้เปล่าอ๋อ โอ้ทำไมจัดยิจับผ้าได้สวยมากเลยอะ
ปีนี้ขอพิเศษหน่อยค่ะ
วันนี้ขอพิเศษเหรอ
ปีนี้ขอพิเศษพิเศษหน่อยค่ะ
เหรอครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูท่อ ดูท่อดิ โอ้โหก็เท่อะเขาสตาร์ทให้ฟังได้ไหมอะคันเนี้ย ผมอยากฟังเสียงท่อคันนี้มากเลยอะ
แล้วแล้วเวลาใส่น็อตยังไงอะพี่อิง อ้าวเขาลัก
นี่เหรอ
หลอกครับนี่
ดูดิ
อันนี้น่ะเจ็ดเจ็ดหรือแปดมันมันใหญ่นะ
โอ้ดูอะดูลูกเตะแม่งโคตรเยอะอะทุกคน
งาน
เพราะว่านะแปดตัวนี้มันเจ็ดนิ้วอันนี้ก็เจ็ด
เจ็ดสี่รอบ
เจ็ดสี่แล้ว
สอง control สามลูกเตะอะ
เวลาจะใส่เวลาจะใส่ก็กระแทกมือเลยมันแตกเลยนะ
แจ่มเลยอะ อืม
อุ๊ยอันนี้ก็มีเบรกด้วยนะครับทุกคน
นี่เลยอะ
เท่ใช่ไหมเลยปะเบรกตีน
หน้าสามหรือเปล่าเนี่ย
เร็วเร็วและช้าได้มือเดียว
อ๋อปกติจะมีอันนี้มันอันนี้อีกเส้นหนึ่งเนาะ
ครับ
อันนี้เส้นหนึ่งนะครับดีกว่ายังบ้างใช่ปะ
ต้องไปลองดูครับ
ต้องไปลองดูแล้วครับ
ดูดิทุกคนเดี๋ยวผมพาเดินดูนะ ตอนนี้
ถ้าเป็นดินเปียกก็ยอม ยอมเมื่อใต้ดินแห้งเรเดียนดีกว่าไง
กำลัง จับผ้าแห่เทียน เท่มากเลยอะนี่เป็นเครื่องยันมานะครับทุกคนแถวนี้เขาก็จะใช้อีแตนนี่แหละอีแตกแตกนี่แหละสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้จับผ้าสวยเหมือนหน้าตาเลยอ่ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ชมค่ะ สวยเรือนหอยอยู่แต่
เออ
อดีตเคยสวย
อดีตเคยสวยบ่
ปัจจุบันไปหมดแล้ว ทันหมดแล้ว เอาแต่ความดีความชอบพ่อ
บ่
มาจากทางไหนกันนี่
บุรีรัมย์ครับ
มาจากไหนเนี่ยแม่อะไรบอกแม่ไหม
ไม่ครับไม่ไม่ไม่ผมลูกครึ่ง
ครึ่งลูก
พ่อเป็นสวิต แม่เป็นปลั๊ก
จ้า ยายกับแม่ก็เป็นสายไฟวะ
เราดูทรงคันนี้ โอเท่มาก
บรรทุกบรรทุกหนักหนักอยู่
มากับคนสวย